พิธาพาแต้วณฐพรงานเข้าโดนขุดยับปมมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เหตุร่วมเฟรมชื่นมื่นโซเชียลแซวยับแก๊งบ้านคุณยาย สำหรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสพรรคก้าวไกลจากดราม่าพินอคคิโอบ้านคุณยายจนทำให้งานเข้าแม่นายพิธาเองที่ต้องมีการโทรไปขอโทษกับตระกูลอภัยวงศ์จนวุ่นวายไปหมดว่าเกิดจากอาการเข้าใจผิดของนายพิธาเองแต่เรื่องนี้จบไปควันยังไม่ทันจางประเด็นใหม่ก็เข้ามาอีกแล้วเพราะไม่ว่านายพิธาค่ะจะไปอยู่ใกล้ใครคนนั้นก็จะงานเข้าไปด้วยล่าสุดค่ะผู้ใช้เพจ Facebook รายหนึ่งได้มีการโพสต์ภาพหมู่ในงานแห่งหนึ่งพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าโอเคทราบแล้วเปลี่ยนซึ่งในภาพนั้นค่ะมีนายพิธาร่วมเฟรมอยู่ด้วยโดยอยู่ตรงกลางค่ะและก็มีหลายๆคนรายล้อมโดยหนึ่งในนั้นก็คือดาราสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์จากค่ายช่องสามซึ่งเจ้าตัวค่ะเป็นคนโพสต์ภาพนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยพร้อมกับมีการระบุข้อความว่า Here to embrace our fear โดยถ้าแปลเป็นไทยก็ทำนองว่าที่นี้พร้อมที่จะสยบความกลัวซึ่งเป็นการโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้วโดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบางคนค่ะก็มีการเข้ามาถามว่ากำลังแสดงเรื่องพินอคคิโอกันหรอและอีกคนบอกว่าทีมบ้านคุณยาย เห็นแล้วเสียความรู้สึกเลิกดูผลงานไปเลยทราบนานแล้วค่ะไม่ติดตามไม่สนใจเลิกดูแล้วค่ะละครไทยดูซีรีส์จีนเกาหลีดีกว่าเกือบทุกวงการน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไปหาหนังเกาหลีดูบันเทิงกว่าเยอะบางคนค่ะก็เข้ามาบอกว่ารู้เบื้องลึกมานานแล้วเช่นทราบมานานแล้วเปลี่ยนแล้วเจ้าของ ไอ จี ก็มีแนวคิดเดียวกับพวกนี้ด้วยเปลี่ยนรู้ตั้งแต่ถือหนังสือคราวนั้นแล้วแม้แต่ในโพสต์ต้นฉบับในอินสตาแกรมของแต้วเองค่ะก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่นถ้าไม่มีผู้ชายตรงกลางจะดีทั้งนี้ค่ะจากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าภาพดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้มีการไปร่วมงานเพื่อ support ดาราสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวในงานนิทรรศการหนังสั้น Fear Experimental Short Film Screening ที่จัดขึ้นณโมกาแบงคอกโดยเป็นหนังสั้นค่ะที่สื่อในการเล่าเรื่องความกลัวซึ่งการโชว์หนังสั้นผลงานกำกับของมัดหมี่นั้นก็มีดารานักแสดงมาร่วมงานกันคับคั่งค่ะอาทิเช่นขันเงินไทเทเนียมยะดานลินยา เฟรมชวินโรจน์และก็คนอื่นๆอีกมากมายรวมถึงแต้วณฐพรและนายพิธาที่มีความสนิทสนมกับมั่นหมี่พิมพ์ดาวที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็พบว่าแต้วเองก็เคยงานเข้าเรื่องของจุดยืนทางการเมืองของเธอมาแล้วครั้งหนึ่งจากกรณีที่เจ้าตัวค่ะมีการถือหนังสือของอดีตผู้ต้องหามาตราหนึ่งหนึ่งสองพร้อมข้อความที่ระบุชัดเจนว่ามันทำร้ายเราได้แค่นี้แหละอีกทั้งหวานใจไฮโซหนุ่มนายประนัยพรประภาก็มีการออกมาร่วมทำด้วยซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์การชุมนุมการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มคณะราษฎรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ในวันนั้นค่ะได้เกิดเหตุการณ์สลายการชุมนุมขึ้นและก็มีศิลปินดาราออกโรงมาคอเอาเป็นจำนวนมาก และพบว่านักแสดงสาวแต้วณฐพรเตมีรักก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีการออกมาแสดงความเคลื่อนไหวด้วยโดยเจ้าตัวค่ะได้มีการโพสต์ภาพกับหวานใจไฮโซหนุ่มในประนัยพรประภาขณะที่ถือหนังสือบันทึกของพรทิพย์มั่นคงหรือว่ากอล์ฟอดีตผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองลงใน ไอ จี Story ที่มีข้อความว่ามันทำร้ายเราได้แค่นี้แหละและต่อมาค่ะก็มีการออกมาชี้แจงว่าการเลือกอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อตัดสินใครแต้วเองหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านจากความตั้งใจแรกที่จะศึกษาประสบการณ์และเข้าใจความรู้สึกของผู้ต้องขังสำหรับการรับบทบาทหนึ่งในละครส่วนข้อมูลอื่นใดในหนังสือแต้วถือเป็นการอ่านเพื่อเปิดมุมมองการรับรู้สถานการณ์ต่างๆอย่างมีวิจารณญาณพร้อมกับมีการทิ้งท้ายว่าและหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะให้แนวคิดในการใช้ชีวิตที่เหลือของเราได้บ้างไม่มากก็น้อย ด้วยจากเหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะเจ้าตัวก็โดนถล่มไปเป็นจำนวนมากหลายคนถึงกับเลิกติดตามเช่นการเป็นดารานักร้องไม่ได้ทำให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเหตุการณ์ได้อย่างครบถ้วนตามเหตุผลคิดแต่ใช้ข้อความสั้นๆตัดช่วงเหตุการณ์มาโจมตีเจ้าหน้าที่ไม่พูดถึงการหมิ่นสถาบันไม่พูดถึงการคุกคามขบวนเสด็จซึ่งเป็นเหตุสำคัญทำให้ต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ขอให้หยุดชุมนุมเมื่อไม่ทำก็ต้องใช้การผลักดันและการฉีดน้ำไม่มีกระสุนยางไม่มีแก๊สน้ำตาดารานักร้องเหล่านี้กลับเห็นเป็นการใช้ความรุนแรงใจคอจะให้ชุมนุมกลางสี่แยกใจกลางเมืองทุกๆวันหรือ หัดใช้ปัญญาอย่างเต็มที่และให้ความเป็นธรรมกับสถาบันก่อนจะโพสต์ด้วยและอีกคนค่ะบอกว่าถ้าไม่จงรักภักดีแล้วมาขอพระราชทานเพลิงให้พ่อทำไมโดยแต้วณฐพรค่ะเป็นบุตรคนที่สองของพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์และนางรวงทองเตมีรักษ์ครอบครัวทางฝั่งบิดามีเชื้อสายมอญโดยเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์คุณพ่อของนางเอกสาวแต้วณฐพรที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนกรุงเทพมหานครซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลล่าสุดค่ะพบว่าโพสต์หนังสือนั้นได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามค่ะ digital footprint ก็ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ดีเพราะคนที่ออกมาแสดงจุดยืนเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ย่อมไม่พ้นที่จะถูกกลุ่มที่รักและต้องการที่จะปกป้องสถาบันออกมาโจมตียิ่งล่าสุดมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข